ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ เสาร์นี้กะมาเลาะป่าคือเก่าแล้วพี่น้อง หาเห็ดขมเนาะค่ะกำลังออกหลายเลย
ครับสวัสดีครับ มาพี่น้อง
มาลุ่นๆน้ำกันค่ะมือนี้สิมานบอแต่ว่าพอแล้วหมูแหลกแหกหมาน
นี่พอแล้ว หมูแรก
เคลียร์ออกว่าสุวิทย์อุ้ยปีนถ่วงเลย
อุ้ย หลบ
เบิ่ง
ดอกบานแล้วพี่น้อง
โอ้ย บ้านเหลืองแต่ยังหม่วงอยู่ยังงามอยู่ เก็บเลย ตัดเลย
ขา
ตัดเทิงๆเลยเออ
เก่งเมื่อวานเสียบครับเลยเนาะ มันแข็งดีไหมพี่น้อง
สามค่ะนี่ สามดอก ดอกนึงค่ะพี่น้อง ใจกันมานี่ โอ้ เก็บเลย
เรื่อยๆพี่น้องมื้อนี้
ไปเรื่อยๆค่ะ
อุ้ยขาใหญ่กว่าดอก
ดอกงาม ดอกนึงค่ะ เลยบ่ได้มุดเขาไปไกลดอกเด้อพี่น้องเพราะว่า เขาไปยาก พี่น้อง งามๆเลยค่ะ
จิ้ม สามอัน เช้านี้อาจจะบ่ทันหอนเนาะพี่น้อง
อีกต้นต่อไปบนเนี่ย
เมียน คือมือว่านนี่บ่ไหวเด้อ โอ้ยบ่าวสวีทเกือบน็อก
พี่น้องบาสุวีทพอสองดอกแต่ว่าดุดเขาไปบ่ได้ค่ะมันน้ำ
เข้าไป บ่ได้เอาดีว่าเสียมานำสองอันเด้อ
คุณเดียอันหนึ่งอยู่ค่ะ
เออคุณนี่สอง นี่ ตัวนี้ก่อน โอ้ยหัวหักแน่เด้อพี่น้อง ติดใหม่
คุณอันหนึ่ง น้ำเกาะ หัว
นี่เอาเสียมมานำ เดี๋ยว พี่น้อง เด้อ
พี่น้องบาสุวิทพออีกแล้ว
นี่ หาดอกหมูนี่
หาว่าซะ โอ้ยตับหนึ่ง
รับหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวออกที่ก่อน
เดี๋ยวเด้อ
เอา
เอาเก็บเลย
มีดอกหน่อยเนาะ
ตัดขึ้นมาเลยแม่
ตัดแล้ว
บ่ต้องจีบนิดดิน ตัดขามันเลย
มีดอกหน่อยนะเดี๋ยวนี้ นี่ดอกหน่อยนี่ นี่พี่น้อง
เลยงามๆเลย
งามๆเลยจ้ะ สุดยอดเฮ็ด
สุดยอด <laughs> บ่เห็น
เก็บเลี้ยวผู้เห็น
ตัดเลยตัดเลย นะ น้องสองค่ะ
ใหม่ก็ไร ค่าใหม่ วิ
ตัดเอาเลยทีละ
กระตัดวะนี่ แต่มันค่าหากใหม่
แน่ดึงขึ้นมาเลยวะ นะ
โอ้
ดอกนึงค่ะ
เก็บลายหลุด <laughs> มานี่หลุด
นี่ดอกนึงค่ะงามๆ พี่น้องงามๆค่ะ ม่วงเลยนี่ ละดอกสองดอกค่ะนี่ อยู่ข้างใน นี่หนึ่งดอกทั้งพี่ก็มีอีกสองสามดอกสาม จุ่มหนึ่งจุ่มหนึ่ง
ดอกหน่อยนี่
กำลังขึ้นเลย
ขึ้นไหม นี่พี่น้องมาข้างหลัง
ไปอีกแล้วพี่น้อง พออีกแล้ว
นู่นมาดูขนมปัง ขนมปังอบปิ๊บ
อุ้ยนี่ดิ
นี่นี่กันนี่วะ
นะ
เออโอ้จุโอ้จุโอ้จุ
โอ้ยปุ่น อุ้ยตุ๊บพี่อุ้ยมันแม่นเน่าละติเมื่อวานบ่ได้มา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยเป็นปืนเลย
เป็นปืนเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยพี่น้อง
โอ้ยมันตากแดดเป็นตาหนาลีต้น
อุ้ยแข็งอยู่แข็งอยู่
ดีนะที่มาซอยชีวิตท่าน
โอ้ยแข็งแข็ง
โอ้ย มึงพี่น้อง
เอาดิ
เอาเก็บเลยตัดขาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเนี่ย
เอาเลยค่ะ จำซ้ำนี่ได้กำลังเสียบนี่มันบกขมแห้ง
เมียน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่กระตาก่อน
โอ้ เป็นขนมปัง
งั้น ขนมปังฝรั่งเลยพี่น้อง
ตัดเลยตัดเลย
โจมเอาเลยตัว
โจ้มาเลยวะโจ้ขึ้นมาแล้วก็
นี่
คอยตัดอัน
โอ้ยเกือบมาบ่ทัน
เก็บเห็ดขมมัน
โอ้ยเกือบมาไม่ทัน
ตากแดดคำว่าตากแดดก็จะบ่เป็นจะสีดอก <laughs> สามพี่น้อง
เอาสวยกัน <laughs> ไม่ในกัน
จะปีนทองปีนเผาเอ้า
พี่น้อง
นี่
มีอีกเด้อทั้งนั้น
นี่
ขนมปังล้วนๆ
ปังไง จอบมองนี้เด้อมันฉันมันเหยียบ
เดี๋ยวอย่าเหยียบ นี่ เดี๋ยว
ตัวไหนสีเนี่ย ตามมา เอา เก็บรัวๆ
ขาดแต่หญ้านี่เนาะ
ต้องกระโจมขึ้นมาเลยอุ้ยเดี๋ยว งามแท้
งามแล้วเนาะ
ขนมปังกำลังงาม นี่เอา
ปังเมืองหนองก็สีจังสีแหละ
<laughs>
นี่
คุณ
อันสองอัน โอ้ยมึงหญ้าก็เป็นเครือๆอยู่พี่น้อง
ว่านเฮายางมาหอนี้เฮาไปผอเขาเก็บเห็ดกล่องไว้ให้ก่อน
เมียน
<laughs> นอกสอง บ่ต้องปาดขาขาดแล้ว
โอ้
อีกค่ะพี่น้อง ตัดมาเลยบาสุวิท
ครับ
นี่ พี่น้อง
อีกสอง
หมุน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 
อุ้ย ตัวนี้แข็งดีครับโป๊ก
ดูค่ะ อย่างนี้ เกือบแต่เหยียบพี่น้องบ่เห็น
อีกสองเกือบล่ะ เกือบเหยียบ ออกอุ้ยหักเด้อหักงาใหม่ก็
ดึงออกมาเลย
ดึงบ่ได้มันหักใหม่มัน
ข้างาใหม่ดิ
เขางามพอดี อยู่ในใหม่
แข็ง ยังแข็ง
ไม้ทับ หมู
บอกชีวิตมา
หมูหนึ่งหมูหนึ่ง้
นี่อุ ย
เอา
เดี๋ยว
ยัง
จับภาพนิ่งก่อนแป๊บนึงเอาเลย
เอา
ตัดเอาเลยเด้อบ่ต้อง เอ้ย
ใจเย็นๆ
บ่ต้องเฝ้า เราอยู่สองคน
<laughs>
<laughs> สาวเจยลงมองได้หนอนี่
โทรมาน้ำกลน วายลงมองเก่าอักยังเพิ่นเห็นโทรมาอีก
มาหอดเนี่ยหอดแล้วแหละกินเขาลงแล้วละปัด
นี่
นี่งามๆเลยค่ะ สุดยอดเลย
ไปอีกสามดอกทั้งคุณ
งามจนสีไถมีอีกนะ
นี่ นี่พี่ คุณพ่อเขาปวดเอา
ก็เปิดมันต้อง โอ้ย กำลังงามๆเลยพี่น้อง เอา อุ้ย โอ้ยสุดยอด เก็บ ดอกท้อยจิริตนี่ ต้องใส่เด่นตาเขาเลี้ยวบ่เห็น
เด่นก็เด่นใหญ่โพด
<laughs> บาสุวิตมางามๆเลยนี่
มาพี่น้อง เก็บ
โอ้ย สุดยอด เฮ้ย อาจจะสีไทยเนี่ยเห็ดนี่ นี่
งามงาม นี่
ข้างหลังอีก เยี่ยมเลยพี่น้อง
มณฑล
เอ้ยงัดขึ้นมา เอาเป็นเงาเลย
ขาดแล้ว มันขาดแล้ว
เอ้ยเงาหนึ่งสี่ดอก นี่
จังเลย อยู่นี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 ่ อยู่ข้างกันพี่น้อง
งาม
อึ๊บ ตัดขาก่อน
นี่ค่ะ หมวงแห้งกันมา
เอาสิ
โอ้ยขา งาม สอง ยางมาทางนี้คือจังดอกงามๆเนี่ย นี่ม่วง พอติ
ขอสอง สามสี่
เฮ้ย
สี่ สี่สองคุณสอง
อุ้ยงามเนาะ เปิดออกดีๆเบิ่ง
กำลังงาม เนี่ยกำลังกินพี่น้องอุ้ย
เก็บเลยเก็บเลย
กำลังแซ่บ
กำลังบานกำลังเสียบจริง
มาลุ้นในกันเลยมื้อนี้สีมานบ่ สีมานซ้ำใดมื้อนี้
โอ้ยเอาเก็บเลย ฝุ่นดอกนึง
มาหมองนี้ต้องได้เปิดหาพี่น้องเลย
มันต้องเปิดค่ะเขาบ่เปิดพูน
เฮ้ย
พูนในภูมิไหม เห็นบ่
โอ้เห็นอยู่
อุ้ยงามเลยตัวนั้นสองพุ่น
เอามาหามีอีก
มันสอง
เลยพี่น้อง
นั่งเลยเพราะว่ามันดูด ตัดเอาเลย
กระตัดไว้นี่ อุ้ยหมดแดง
ไม่ยัง
หมดแดง
มีอันนี้แล้วพี่น้อง โอ้ย
นี่
อุปสรรคนี่สั่งอันนี้คัก นี่เนี่ยมาแต่ใกล้ๆเห็นเลย
มีขาเด้อพี่น้อง นั่งเจียบเลยเด้ มันอยู่ใต้อุ้มใหม่ นี่ สาม
เก็บออกงามๆมั้ง
โอ้ยทางในก็มีโอ้ย
ยาวเลยนะ
ยาวเลย
นั่น
โอ้ย
ว่าแล้วมาแล้ว โอ้ยเอาออกเบื้องนั่น จับมาเป็นเงาเลยเฮ้ย
มันบ่ได้เป็นเงาที่
นะ
เดี๋ยว
โอ้ยมืออันแขนข่อยสั่นละข่อยคำครั้งหนึ่ง เร็วๆเอา
สั่นคือกัน
โอ้ย
เอานี่
ใส่ฝุ่น
อีกดอกหนึ่งดอกหนึ่ง
โอ้ โอ้ตัวนี้ดอกไง
ทางไหนมีอีก
บางต้นไม้เนี่ยก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง
ไปทางไหนไปทางฝุ่นบ่
ของงูนี่หลายแห้ง
บ่ได้ไทย
เห็นไก่บ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่า
หมดก็หมด
ดุด หมดอุ้ยเป็นสันๆเขาไปเลย
เข้าไปเลยพี่น้องคุณ เก็บได้บัดนี้นี่
นี่ ดอกงามก็งามมาเก็บเลย
เป็นหมู่เลยพี่น้อง โอ้ย มาแล้วมาแล้ว
นี่มองนี้มองหัวเก่าข่อยนี่ ดูดไปดูดไป <laughs> พี่น้องมันอยู่ในแห้งนั้น สถานการณ์จังสีเนาะ
โอ้ย มันยืด
นิสัย
เอ้า
โว้ย
มันยืดใกล้เนาะ
คนนั่งในก้นนั่นตี
มันยืดใกล้
นั่นอยู่ในมือนั่นมองต้นนานั่น เออนั่นแหละ นั่นมองค้างนั่นมองต้นไม้ นั่นละ พุ่มข้างในอีก
เดี๋ยว
โอ้ย
หาวิธีก่อนพี่น้อง
มันต้นไม้มันล้มทับบัดนี้มันก็เขาไปหยากแห้ง
เดี๋ยวเด้อ
ทางพุ่นมันเขาบ่ได้
แหวกทางนี้เดี๋ยว
อู้ ต้นนั้นมันเป็นสันอยู่ตีนั่น โอ้ย
โอ้ยเป็นตับเลย
เดี๋ยวขอไปเบิ่งตับน้ำเนี่ยพี่น้องตับขม บ่แม่นตับหวานได้ตับขม
ออกปัดเห็ดปวกเลยพี่น้องไต่ไปทางพุ่นอุ้ยเดี๋ยวโจม
เอาเลย
อึ๊บอุ้ย
จมออกมาเป็นเงาเป็นเงาเลยนั่น
อุ้ย
เบิ่งมือกระสัน
สั่นนะมันหลาย อุ้ย
<laughs> นี่
นี่
หมู่นี่คือเต็มตาเต็มบ่พี่น้องเอ้ย
อุ้ย
โอ้ยคอยดูดบ่ได้ดอกเด้อ
นี่อุ้ย
เอา
อุ้ย
เห็นใกล้ๆเด้อพี่น้องเห็นใกล้
เห็นใกล้ๆเด้อ
ๆมองได้มันสัตว์ก็จังเห็นสัตว์เบิ่งนี่เป็นสัตว์อยู่ทางพี่ อุ้ย นี่
เดี๋ยว
เก็บเลยบ่สุวิทย์เผาเก็บ
เดี๋ยวจะสิเปิดให้อีกพี่น้อง
เอาที่มันเห็นก่อน
เอาที่มันเห็นก่อน
นี่
พี่น้อง
สอง สาม
เอาเก็บซอยนี่
เอา นี่นี่ต้นใหม่นี่
เดี๋ยวตัดขาก่อน อื้อหือหอม หอมเสือ
หอมเห็ด
หอมเห็ด
มาอยู่กับมาอยู่ในหลุมเว้ย พี่น้อง สาม
นี่ดอก
สี่
เก็บ
โอ้ เด้อ ต้นนั้นหลีอยู่
อยู่ไกลเก็บเด้อทางคุณ
เก็บข่าวบ่อันสาบ่ได้ดอก มันต้องออกกลางมองนี้ยานมดแดงครบ
มดแดงกันหลายพี่น้อง
โอ้
นี่นี่นี่
ลัดกัน
อุ้ย
สวยกัน เดี๋ยวบ่เหลียวง่ายตัดทางไหม
ทางนั้นเอา
เหลืออยู่ดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่ง
สองพุ่นนั่นน่ะ นั่นน่ะต้นนากันนั่นแหละเออนั่นมันเหลือมแนมยากแน่อยู่
โอ้ยหมดหมดหมด
ได้หมู่นี้แล้วพี่น้องหมู่นี้คือสิ
ถอดกระเป๋า
เฉียดเฉียดเต็มตาเลยแหละค่ะถ้าบ่เต็มก็ต้องเฉียดแหละเอ้านี่เด้มองทางไตนี่มองนี่ก็มีนี่
เออเอาต้นไหนก่อน
เดี๋ยวก่อนเด้อ
ต้นไหนคือสิบ่ได้
ให้เก็บมองต้นนาคอยนี่ก่อนพี่น้องสอง
เดี๋ยว
ดอกหนึงโอ้ยไต่ใหม่มองหนึงก็มีอีก นี่บ่สุวิทย์นอนเลย นอนเมบ
โอ้ยซ้ำเก็บเห็ด
สองสอดแน่ก็บ่สอดแน่เด้อนั่นเอ้าเมบเขาไปโหลด
ซ้ำเก็บเห็ดปวกพี่น้อง
อุ้ย
ใจเย็นเด้อ
เบิ่งเสียงเสา เอา
เดี๋ยว
เก็บออกมา
ท่านหมด
โอ้ย
นี่
โอ้ย
อู้งามครับพี่น้องเอ้ยอย่าเห็ดหมูนี่ว่าแต่เห็ดปวก
ออกก็ออกหลี่
ว่าแต่เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย
ว่าสุวิทย์เหยียบแปะมองนั่นก็ยาได้นั่น ยาได้นั่น
เอาเก็บมาว่าซั่นพูนอันนึง
โอ้ย นั่นมันอยู่ตัวหนามองหันมองกระเป๋านั่น
โอ้ยนี่ดิ เกือบเหยียบอุ้ยตั
โอ้ยนี่ตัวนี้เหยียบแล้ว
บขนมปัง แหมว่าแต่หมูเห็ดปวกพี่น้อง
นี่ ไงครับ สาม
อุ้ยหมดแดง
ออกก็มาออกแง่พูดได้ทั้งในพูด ม่วงวิดตับยังกระตับยังกระจมขึ้นมาถอมันเอายาก
เดี๋ยว
โอ้ย
ยืดงาใหม่พี่น้อง
นั่นหาข้างล่างแล้วนะ
เดี๋ยวมันงาใหม่ได้นี่หักแล้ว เดี๋ยว
บ่หากระทางมันเถอะ เบิ่ง
อุ้ยหัวหลักหัวหล่อนหมด
เรียบร้อยพี่น้อง <laughs> เกือบเต็ม
มันเป็นหยังดอกครับมันงาใหม่มันงาใหม่ที่ละพี่น้อง นี่ละพี่น้องสาวกติกามนมานี่ เฮ้ย
งามจี
อู้เดี๋ยว ดอกบางใหญ่เลยพี่น้องครับพี่น้องมึงนะมาเขียนออกเขียนออก
นั่นมันหนีบ
อู้เอ้า
อุ้ย
มันหนีบเอ้า
นี่
อุ้ย
พี่ไต่ไม้พี่ก็อีก
เฮ้ย
นี่
อู้หลายพี่น้อง ว่าแต่หมูเห็ดปวก ออกไหลไปปัด อาจจะบ่ได้เห็นสุดดอกเด้อพี่น้อง มันหกทั้งหมดแดง หมดแดงก็หลาย เฮ้ย นี่พี่น้องเอา เหงื่อจะเปียกหมดแล้วพี่น้อง
หมุนมองหันมันโมแมนแนวดีเลยหมุน
เมื่อย
มันเมื่อย
ไง ทั้งหมดแดง เฮ้ย
แต่กลุ่มคา ที่ว่ามันเต็มกระตาเลยพี่น้อง
เกือบ
<laughs> หมุนมองเดียวเต็มตาเอาปาดขาออกแน่นั่น
เลย
เฮ้ย ดอกนึง
ดอกนึงรุ่นนี้ก็รุ่นเขาท่านมไว้ถ้ากินแล้วได้นี่
โอ้ยมันกระแสบอยู่มันบ่เละได้มันแข็ง พออีกแล้วค่ะนี่
อูดอูดนี
โอ้ย่จะเป็นเก็บสา
อ๋อ
เปล่าเนี่ยเป็นยัง
ว้าวมีคนบ่พาวแล้วโอ้ย
โอ้ย มึงยางเหยียบกระพอง
เหยียบเลยพี่น้อง
แนมยาก
แนมยากมันคือใบใหม่มั้งที่เลย
ปุ่นดอกหนึ่ง
นี่ ก็นั่นละดอกหนึ่ง
พี่ดอกหนึ่ง
ตัวนี้เกือบเขียวแล้ว ดีนะทกเสียมท่านบางนึง
เอานี่ดอกหนึ่งอยู่นะข่อยนี่
เอาถือ นี่งาม
เลย
เขียวเลยจะได้ตัด
โอ้ตัดเลย <laughs>
<laughs> โอ้ย
ออกสวนไปทั่วทีบแล้วพี่น้อง เริ่มสิรั่วแล้ว
พี่
มาเห็นยัง
งามครับ เอา
นี่ตัวนี้งาม
นี่ นี่เว้ยนี่
แม่
โอ้ยตัวนี้แห้งงามนี่
เอา พับเพียบอยู่
โอ้ยนี่เฮ้ย
<laughs> บ่เห็น แนมไปแต่ทางหน้าเนาะ พี่น้องดอกนี้ให้งามคักนี่ เฮ้ยขา สุดยอด
ตัวนี้ก็แห้งหมดแล้ว
เก็บเอาเก็บเอารถ อาจสิเงียบแน่จังน้อยเด้อพี่น้อง
นี่คือบ่เห็นคน
หายใจอยู่ <laughs> เก็บน้ำเบาน้ำคือสิบ่ไหว
เมื่อยเหงือ
พี่น้อง เก็บจุใจเลยมื้อนี้ มัน สองดอก กำลังออกไหม พี่น้อง เวียนกลับมาเจอกันแล้ว สวัสดีค่ะ ไผคุณยาย สวัสดีครับตาทองอันยายเลิศนี่บ่สนใจเขาเลย
ไปอ่ะ
โอ้ย
อ้าวหวัสดีจ้า
ว้าย
จุ๊บจุ๊บ
จูบเพนวะ หายเป็นจังไดทั้งพี่ สวัสดีค่ะบ้าวีสาวเจ้ยเอา
เปียก
โทรหากันละวิละวดหักแต่ว่ากะลบมาหากันคือเก่า
แสดงว่าไปลอยเอาเห็ด
จ้า
โอ
ผมที่ผมหดน้ำไปหมู่บ้านเห็นบ่
้ กินเขาแล้วไปพอหมูเดี่ยวสองหมูเต็มเลยบัดนี้
ที่เขาแล้วว่าที่นี่ก็สายตามันก็ ชัดเจนขึ้นก็เลยได้
ถอดเหมือนเลยเอาบุญ
ที่แรกพี่เตี้ยเห็นบัดนี้
ดุด
ที่แรกว่าสวีทคนเพิ่นเห็นก่อน
นะ
เห็นน้อยๆฮะผัดเลี้ยวลงไปในหลุม อีพอเอ้ยว่าแต่หมูเฮ็ดปวก
นะ นี่แหละมันมีดวงกันหย่อนจังสี่แหละเวลาสิบ่ได้แล้วบัดพ่ออันนี้เขาก็ไปพ่อโต๊ะเขาปาดขาไว้แน่อยู่น้ำคุมอยู่น้ำอ่างอยู่น้ำแอ่งแน่โอเคแหละ
เอาหมานไปต่อ
ไป
หาน้ำในเด้อ
เฮาเต็มกระตาแล้วเฮาสิไปพักเซามีแห้งก่อน
ให้ไปน้ำในเด้อนี่ ให้ไปน้ำนะ
โอเค
เฮ้ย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 
วิ
เอางุ่มกระซังทั้งพี่เจ้าทั้งพี่
พูด
เบิ่งอย่า
นั่น
ไหน
เดี๋ยว
ไหน
ว้าย
ขนาดสี่ไว้แล้วยังเอาอยู่
เบิ่ง ปาดบ่ออกจากเถื่อ
ไปเบิ่งตาทองเห็นดอกนี่ไหมพี่น้อง
อุ้ยอีพออุ้ยเลย
ขนมปังปอน
อีขนมปัง
สี่ละ
อุ้ยขนมปัง
แต่กวด
เอานมข้นวะ กินเลยไหมบีบใส่แล้วกินเลย
คนเอามากัน
เออ
เอามากันนี่กา
งานตัดหวาน
สวัสดีค่ะขั้วอีสานบ้านทุ่งเลยเนาะ
ครับสวัสดีนะครับ
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เพิ่นมากับพี่เจย
เกียรติอย่างยิ่งเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
เพิ่นมาหานำไผ
มันจะดอกยังไง
ของไผแน่
กัดใส่ให้มัน
อันนี้ของพี่เจย
ๆพี่เจย
เสมอกันเด้อนะกระตา
แมนต้องเอาใส่
อันนี้ของเพิ่นแม่นบ่
แมน
อันนี้ของเฮา นี่มัน
พอได้ก้อยอยู่สุผู้สุคนนั่นแหละ
สนิทก็
โอ้ย
ดีแล้วเนาะ
แมนต้นเล็กๆ
นี่บ่พี่
ของพี่จิ
ตาทองมาแล้ว
มของกานิกาชาแนล
ตาทองมาแล้วครับยายจะไม่กะโอ้มื้อนี้กะตาไง
เนาะ ตาใหญ่
บอกแล้วว่าอย่าเอากะต่าใหญ่มา เฮ้ย
เอาพี่น้องหาออกมาก็จังซี่เลย ตามสภาพแล้วพี่น้อง
พี่เฮาก็เลยเอิ้น
เป็นจังได๋ เมื่อยบ่มื้อนี้
เมื่อยว่ะ
โอ้ย เนาะ
สู้
สู้คือเก่า
สู้คือเก่า
โอ้ย
เก่า
ให้
มันก็บ่แม่นน้อยๆเด้อน้องกล้อง บอกใหญ่สามหัวพุ่น ถ้าเบิ่งใน EP 2
มื้อนี้บ่ปานใดพี่น้อง บ่ค่อยเมื่อยปานใดมื้อนี้
บ่ค่อยหักโหม
แม่น
บ่ มื้อวานนี่มันดูดเอาโพด มื้อวานมันดูด
แม่น ดูดแฮงมื้อวานพี่น้อง
บ่ลงไปหาเอาก็บ่ได้ดอก เอาคนเดียวอยู่หม่องหั้นนั้น
บ่มีก็
เรียบร้อยเลย
ถ้ามันพอเฮ็ดจังซั่นเลย มันจะดูด
หม่องเดียว หมู่เฮานั่นอยู่หลุมเดียวนี่ จังได๋พากันงงขึ้นไปพุ่นเนาะ พี่น้อง กรรณิกากะสิจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วเนาะค่ะ มื้อนี้
หมาน
นี่หมานเต็มตาแล้ว
นี่
พู้นของพี่เจย
เฮ้ย
นั่นพี่เจย ยายจะไม่กล้า
ยายจะไม่กล้า
อันนี้ของพี่ครัวอีสาน
ครัวอีสานบ้านทุ่งครับ
ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สู้เยี่ยม
ครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติดตาม